ย้อนคำทำนาย เรื่องสงครามโลกครั้งที่3ว่าจะเกิดอีกหรือไม่ ไปรับฟังกันได้เลยครับ พุทธพยากรณ์ สงครามโลกครั้งที่3อานันทะดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาลจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่ง จึงเลิกลากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก ดูก่อนอานนท์เวลานั้นคนโลกเหลือน้อยมาก คำทำนายของตถาคตนี้ ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อนับว่าเป็นกรรมของสัตว์ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน มีผู้ถามหลวงปู่สมชายวัดเขาสุกิม เรื่องสงครามโลกครั้งที่3ว่าจะเกิดอีกหรือไม่ ท่านตอบว่าเกิดแน่นอน ผู้เขียนถามว่า อเมริกาจะรบกับรัสเซียใช่ไหม ท่านว่าไม่ใช่ อเมริกาจะรบกับจีน และจะเป็นสงครามปรมาณูด้วย ผู้เขียนแย้งท่านว่า จีนไม่ค่อยมีจะกินอยู่แล้ว จนกว่าบ้านเราเสียอีก ถามตอนพ.ศ. 2518 ท่านว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ แล้วอเมริกาล่ะโดนบ้างไหม ท่านว่า อเมริกาก็โดนหลายลูกเหมือนกัน และคนที่อยู่ตามป่าจะโดนรังสีน้อยกว่าคนอยู่ในเมือง เรื่องถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่3รัสเซียจะเลือกข้าง โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ก็มีปัญหาว่ารัสเซียจะเข้ากับใครหรือเปล่า แต่ว่าถ้าแขกตีหนักเข้า รัสเซียก็ต้องเอานะ ไม่เอาก็ไม่ไหว มันคนละศาสนากันแล้วนี่ อีตอนนี้ว่าไม่เข้าด้วย สำคัญมือขวาว่าไม่เข้า มือซ้ายแย่ ส่งของนะ เอาอาวุธ เวลานี้รัสเซียไม่มีสตังค์นะ จน ซื้ออาวุธก็ขายวะ แต่ว่า ไม่ได้ยกทหารมาร่วมด้วย ก็หมดเรื่องนะ เรื่องถ้าหากเกิดสงครามเกิดขึ้น ควรกลับประเทศไทยเมื่อใด มีคนไทยคนหนึ่งกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า ถ้าหากมีสงครามเกิดขึ้นจริง คนไทยที่อาศัยอยู่ที่นี่ จะทำยังไง หลวงพ่อท่านตอบว่า ถ้ามีการโจมตีไปถึงฝรั่งเศสเมื่อใด ให้เดินทางกลับได้ทันที เรื่อง ต้องระวังจรวดจากใต้น้ำ ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายคิดออกหรือยังว่า สงครามโลกเกิดขึ้น และมันก็ไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรง มันเกิดภายนอกประเทศ นอกเขตของไทย เป็นอันว่าลูกปืนก็มาไม่ถึงประเทศไทย เครื่องบินก็มาไม่ถึงประเทศไทย แต่ต้องระวังจรวด เรื่องจรวดนี่ต้องระวังกันหน่อย เพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำได้ มันยิงทางไกลได้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้าง ก็เป็นขนาดย่อมๆ ตามจุดต่างๆ เป็นจุดเล็กๆ อาจจะโผล่จุดนี้บ้าง จุดนั้นบ้าง เป็นการทำให้รวน กำลังของทหารรวน แล้วจะตั้งกลุ่มขึ้นบางจุด เป็นกลุ่มใหญ่หน่อย ก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจ ก็รวมความว่า สงครามโลกไม่มีเรื่องหนักใจ ในเรื่องการตายของเรา เรื่องรังสีของวิทยาศาสตร์ รังสีต่างๆ ไม่ต้องวิตกกังวล ขอยืนยันว่า บุคคลที่นับถือพระพุทธเจ้า จะไม่ตายเพราะรังสีต่างๆ ตามที่บอกมาแล้ว เรื่องไม่ต้องกลัวนิวเคลียร์ โดยหลวงปู่สังวาลย์เขมโก วัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ลมมันไม่พัดมาทางนี้ก็ได้ นิวเคลียร์มันก็ไม่มาทางนี้ได้ มันก็พัดไปทางอื่น เพราะเรามีมนต์วิเศษดี คุณพระพุทธเจ้าระลึกถึง ไม่ต้องวิ่งไปโน่นไปนี่หรอก มันเป็นไงให้เป็นไป สวดบูชาพระองค์ กี่บทกี่บทก็ว่าไป บุญนี้ช่วยได้จริงๆ ไม่ว่าอะไรทั้งหมด มนต์พระพุทธเจ้านี่ประเสริฐ ไม่ว่านิวเคลียร์ ไม่เป็นไรหรอก ลมมันไม่พัดมาทางนี้ นิวเคลียร์ก็ไม่มาทำอะไรเราได้หรอก ให้มันพัดกลับไป พัดมาไม่ได้ เพราะบุญกุศลนี่ล่ะ เรื่องพญาธรรมมิกราช จะเสด็จมาห้ามสงคราม โดยหลวงพ่อทูลวัดป่าบ้านค้อ นี่ทูลข้าพเจ้าเป็นพญาธรรมมิกราชมาครั้งนี้เพื่อจะเตือนให้รู้ว่า นับแต่นี้ไป โลกมนุษย์เริ่มหมุนไปสู่ความหายนะ มนุษย์โลกจะเกิดโกลาหล ฆ่ากันตีกัน ทำลายกันด้วยวิธีต่างๆ จะหาผู้มีศีลมีธรรมประจำใจนั้นมีน้อย ทั้งพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันดีงามผู้ทรงธรรมที่เป็นสาระแก่นสารก็มีน้อย ฉะนั้นขอให้ออกบวชเสียแต่ในช่วงนี้ เพื่อจะได้เป็นกำลังแก่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ในยุคต่อไป จะมีภัยเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้มากมาย มีอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ปฐวีภัย และภัยสงคราม ก็จะเกิดขึ้นทุกหนแห่ง เมื่อสงครามมีความรุนแรงอย่างเต็มที่แล้ว มนุษย์เองจะห้ามกันไม่ได้เลย เรานี่แหละจะมาเป็นผู้ห้ามในสงครามนี้ ข้าพเจ้าถามท่านไปว่า จะห้ามสงครามนี้ด้วยวิธีใด พญาธรรมมิกราชได้จับไม้กระบองขึ้นมา แล้วพูดว่า นี่ไงเราจะเอากระบองทางต้นชี้ลงไปให้มันตายทั้งหมด แล้วจะเอาปลายกระบองนี้ชี้ลงไปให้มันฟื้นขึ้นมา เขาจะมีความกลัวต่อเรา แล้วเราก็จะบอกให้เขาหยุดทำสงครามกัน